วันนี้เราจะไปดูหินวานรนะคะ
ที่เราจะพาหลานสาวไปชมหินวานรกันนะครับ ไปเลย
บัดตอนนี้เราก็ถึงที่เราจะไปดูหินวานรแล้วนะคะ
นี่ครับคนติดตาม <laughs> มาเจอกลางทางก็ขอไปด้วยกันชื่ออะไร
ชื่อเฟรมครับ
ชื่อเฟย์มาอยู่บ้านชมพูเนี่ยเนาะ ครับ ไปยังพร้อมยัง ฮะ
ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยเลยแต่ยังไม่ทันถึงนะยังไม่ทันถึงเลย โอ้โหอีกอีกเหนื่อยนึง <laughs> ข้างก็จะเป็นหิน นู่นเขาหนีกันไปนู่นเลย ผู้นำทางครับโอ้อยู่ไม่ไกลเลยครับผู้นำทาง ชื่อรุตครับ ครับ เดี๋ยวให้เบอร์โทรติดต่อได้ที่นี่เลย หินวานนอนหินวานนอน ตอนนี้เด็กๆกำลังถ่ายรูปกันนะครับ จุดถ่ายก็ประมาณห้าเมตร ถึงไหม จุดถ่ายจุดถ่ายใกล้ๆตรงนี้ วันนี้เราก็เจอ เราไปทิ้งข้างล่าง มาห้ามจับห้ามแตะห้ามต้อง อ่า เราไปแตะเราไปจับไปอะไรหินหลุดไปมันก็จะดูไม่สวยงาม นะครับ สวยไหม
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
สวยใช่ไหม เอาถ่ายรูปกันได้ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปกันเลย เห็นไหม ถ้าเราจะพานำเขามาเที่ยวเนี่ย ได้ไหม
ได้
ได้ไหมแล้วเราจะแนะนำเขายังไงว่าไม่ให้ ไม่ให้ถูกไม่ให้จับ ใช่ไหม บางทีเนี่ยหินที่มันสวยๆมันอาจจะหลุดไปแล้วก็ตอนนี้หน้าตาจะไม่เหมือน พามาได้ใช่ไหม ได้โอเคนี่แหละครับเด็กรุ่นใหม่ เราก็จะนำ เด็กรุ่นใหม่นะครับสอนเด็กรุ่นใหม่เพื่อ สืบทอดเจตนาการท่องเที่ยวในหมู่บ้านของเรา ตรงนี้ไม่ไกลครับใกล้ๆ ให้ค่าขนมเด็กสัก ห้าสิบหกสิบต่อเที่ยวก็โอเคแล้วครับ